ผมยังไปตัด skinhead ตามพี่ติ๊กเลยนะแดงไบเล่อะตอนนั้นอ่ะผมคลั่งพี่ติ๊กมากเลยตอนเด็กๆครับ
นอกจากเอ่อในเรื่อง
โอ้ยผมสู้พี่ติ๊กไม่ได้แล้วครับเขาหล่อมากครับ ผมยังชอบเขาเลยนะตอนผมจะจำได้ตอนมัธยมต้นที่หนังสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองดังอ่ะตอนนั้นอ่ะ ผมยังไปตัด skinhead ตามพี่ติ๊กเลยนะแดงไบเล่อะตอนนั้นอ่ะผมคลั่งพี่ติ๊กมากเลยตอนเด็กๆครับ